แท้หรือของปลอม
แบงค์ร้อยใครเคยเห็นไหม
นี่ของ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่บุญตาเหมือนกันนะ
ของแท้หรือของปลอม
อันนี้แบงค์ร้อยเหมือนกัน แบงค์ร้อยรุ่นนี้อันนี้พ่อเก็บนะ
ไม่น่าใช่ของเธอ
พ่อคนเก็บ
ไม่น่าใช่ของเธอ
แล้วก็นี้ดีแบงค์ร้อย เห็นแม่บอกว่าใบ
อาจจะ เบิ่งแต่เก็บแต่มือ
ใบเทียบเลย
อันนี้บอกใบนี้บอกว่าให้ 70,000ดูแล้วไม่
เขาก็ห่วงค่ะเด้ไว้ทิ้ง
15,000
น่าจะถึงนะแต่เก็บไว้ก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ สวัสดีทุกคน คือพ่อแฟน แกเสียไปนานแล้วทีเนี้ย แกทิ้งสมบัติไว้ให้ อันเนี้ย3กล่องนะ
สี่
สี่กล่องเนี่ยคือพระเครื่องหมดเลยเว้ยทุกคน
มีอีก
มีอีกด้วย
มีอีกของเก่ากว่านี้มีอีก
มี เยอะ
ในตู้ก็มีที่แม่ยังมีเป็นกล่องสองกล่องสามกล่อง
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย
มันเป็นกุญแจล็อก
น้าตุ่น
แล้วคุณใจไหน
ไม่รู้อ่ะ
หนูไม่ได้เก็บนะ
เนี่ย
มัน
เนี่ย
คือตอนเนี้ย
มีราคาหมดเลยเนี่ย
ของ
อะไร
เราจะมาลื้อ
เก็บไว้เลย
กุของพ่อ
ก็ไม่ให้เลย
ว่า
อันนี้ไม่ขายเลยก็บอกว่ามันเนี่ย
กุ ของพ่อเนี่ย
รุ่นเนี้ยไม่มีเลย
ใบไม่มี
ใครบอกว่าบ้านที่บ้าน
เขาหา ใบนี้เท่าไหร่ไม่รู้แสนกว่านะ
พระเครื่องเยอะขนาดไหนเดี๋ยวดูนะคือตรงเนี้ยเป็นพระเครื่องของพ่อหมดเลย
ทำราคานี้น่าจะแสนกว่าไม่ใช่
แล้วก็พ่อเขาบอกว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาจะให้ไอ้ตัวนี้นะครับแต่เดี๋ยวพ่อของไอ้ตัวเนี้ยรื้อดูก่อนว่า
รุ่นเนี้ยหาไม่มี
มีอะไรบ้างทุกคน มาดูกัน เดี๋ยวไอ้ดูก่อนนี้ก่อนเลย
รุ่นนี้นี่เขาก็หายไปหลายบาทเนี่ย
เพราะเมื่อก่อนอ่ะแกจะนั่งกินเบียร์
ต้องใหม่มากใหม่
และทุกวันแกจะเอาพระจะเอาพระจะเอาพระ
สภาพเบียร์ยิ่งแพง
หนังสือพาให้คุณไปกี่หลังอะ
เอาพระแกมาส่องแกจะส่องพระทุกวันเลย
สุภาแกไม่ได้ซีเรียสหรอก
ตอนนั้นที่เราให้คุณไป
พอยุคผมอ่ะจะไม่ค่อยสนใจแล้วว่า
สุภาแกไม่ซีเรียส
พระมีพระอะไรบ้างนะครับนอกจากคนแบบ
เนี่ยใบนี้หลายแสนเนี่ยรวมเนี่ยรวมเนี่ย
รู้จริงๆก็จะรู้แบบนี้
เก็บ เนี่ย หลายๆเลยปะ
อันนี้คือแบงค์เก่านะ
อันเนี้ย อันนี้คือเขาโชว์ให้ดูเลยเนี่ย
แบงค์เก่า
หนึ่งสอง
แบงค์เก่าของพ่อ
ทั้งยังไง
อันนี้เป็นแบงค์อันนี้แบงค์บาท
เนี่ย แบงค์บาท
แบงค์บาทก็มีนะทุกคน
แบงค์บาท
เปื่อยแล้วเก็บดีๆไปก่อน
แล้วแบงค์บาท
อันนี้แบงค์บาท
ต้องใส่นี่ต้องเอาถุง
หายาก
แล้วก็อันนี้อะไร
พลาสติกใส่ซองกระดาษมันจะเปื่อยไปเรื่อย
ดูกัน อันนี้แบงค์ร้อยอันนี้ยุคผมยังทันทุกคนยุคผมยังทันนะยุคถ้ายุคหลังๆเนี้ยไม่ทันแล้วยุค8ยุค90 80 90 ยังทันตัว
ไอ้ใบไหนเจ็ดใบไหน70,000
เนี่ยใบพวกเนี้ย
นี้ไม่ทัน
สีแดงๆนั่นน่ะ 70,000 กว่า
ใบพวกเนี้ยได้หมดอ่ะ 70,000 ขึ้นทั้งนั้นหมด
ตัวนี้เฮ้ยทุกคน
อันนี้ของแท้หรือของปลอม
แบงค์ร้อยใครเคยเห็นไหม
นี่ของ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่บุญตาเหมือนกันนะ
ของแท้หรือของปลอม
อันนี้แบงค์ร้อยเหมือนกัน แบงค์ร้อยรุ่นนี้อันนี้พ่อเก็บนะ
ไม่น่าใช่ของเธอ
พ่อคนเก็บ
ไม่น่าใช่ของเธอ
แล้วก็นี้ดีแบงค์ร้อย เห็นแม่บอกว่าใบ
อาจจะ เบิ่งแต่เก็บแต่มือ
ใบเทียบเลย
อันนี้บอกใบนี้บอกว่าให้
เขาก็ห่วงค่ะเด้ ไว้ทิ้ง
70,000ดูแล้วไม่
75,000
น่าจะถึงนะแต่เก็บไว้ก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่ขายนะ คลิปนี้ไม่ขายนะแต่เปิดดูว่า ของพ่อมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องเหลืองก่อน กล่องเหลืองเอามาใกล้ๆกันได้หนูนั่งใกล้ๆกล่องเหลืองก่อนนะ
นั่งลง
คน คือ
ยาย
กล่อง
ยืน
ไม้บาซินอะ
แบงค์บาทพ่อเขาเก็บไว้เลยอะ
กล่องไม้บาซินคือพระเต็มกล่องทุกคนเอามาใกล้ๆ
แต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ เขาเก็บเอาไว้
เขารับหมดเลย
เหรอ
พระเต็มกล่องอ่ะ
เขารับหมดเลย
เนี่ยอันเนี้ยไม่ปลอมแน่นอนคุณ
เขารับหมดเลย
อะไรบ้างเนี่ย
มันไม่ค่อยสมบูรณ์อะยังไงอะ
อันนี้เพชรรัสเซียเปล่าวะ ไม่รู้นะไม่รู้ว่าใช่เปล่า
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เขาจะรับเหรอ
เขารับหมดเลยแต่ราคาจะเท่าไหร่ไม่
ไม่รู้เราไม่รู้ราคาเราไม่รู้รุ่น
นี่
เราไม่ได้เล่นไง
พระนะครับ
อันนี้
เราไม่ได้เล่นนะครับแต่คือ
เนี่ย
อยากจะรู้เหมือนกันว่า
ถือว่าสมบูรณ์นะเนี่ย
พระที่ทิ้งสมบัติไว้ให้หลานเนี่ย
ราคาอะไรก็ถามหา
มีเยอะขนาดไหน
ก็ตามมาแก
ว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับ
ลองส่งไปดีเนี่ย ถามไปเลยให้ราคาเอาราคาเท่าไหร่
นี่นะ
ระวังไอ้ที่เป็นไอ้ดินดินนะชูเข้าไป
ลองส่งดูสิ ลองถ่ายรูปส่ง
บ่
ไม่กล้าส่ง
จะขายมันก็ไปสิ
อันนี้น่าจะเป็นขุนแผนนะ
อุ้ยแค่อยากถามราคาไม่ได้ถามเลย
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเด็กๆเคยเล่นอยู่
บ่ต้องไปถาม มีราคาอยู่แล้วจะบอกให้เก็บไปเลย
เนี่ยเอา มีหมดเนี่ยค่ะเขาเปื่อย
เอาถุงพลาสติกมาใส่ไหมไม่ถุงพลาสติกมันเปื่อยนะ
ใส่ถุงพลาสติกใช่ ไม่ไปซื้ออัลบั้ม
เดี๋ยวจะดูเพราะพระดูแล้วเหมือนพระทุกคน
ไปซื้อยา
ยิ่งเก็บยิ่งนานมันยิ่งชื้นใส่
พระดูแล้วเหมือนพระเราจะดูว่าอะไรมันจะแปลก
ฮะ ไม่หมายถึงว่าเรา
ใส่ถุงพลาสติก
ตาบ้าง
ไปซื้ออัลบั้ม
อะไรมันจะแปลกตาบ้างนะครับ
คือว่าเป็นซองพลาสติกแล้วเราก็เสียบใส่ทีละอันละอันละแล้ว
ซอง
ดูว่าอะไรมันจะแปลกตาบ้างนะครับ
ก็เก็บ อันเนี้ย
ก็
คุณอะ
ในเนี่ยจะเป็นพวกพระ
ไอ้บ้านมันโดน
เนี่ยอันนี้คือพระเก่า
ถ้ามันแบบว่าไม่มีสุดๆค่อยไปค่อยขอแก
อันนี้ก็กล่องนี้ก็พระ
ถ้างั้นนะแกให้ ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องไป
พายกเลย
ไอ้อย่างเงี้ยอย่าไป
นี่หรอก
แต่เราดูไม่เป็นนะว่า
ขอ เออ
จนใกล้ๆขาดอะก็น่า
อันนี้นะอันนี้ก็คือพระ ทั้งหมดเลยนะ เราไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับแต่ตรงเนี้ยเราก็เปิดดูคร่าวๆก่อนนะ เปิดดูคร่าวๆ นี่กล่องหนึ่ง เดี๋ยวเราจะดูว่า มันจะมีอะไรที่เพื่อนเพื่อนแบบว่าเพจแล้วเราไอ้โพสต์แล้วเราผ่านตาแล้วขโมยไปขายสักองค์สององค์ ดูกันนะ ได้อะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นแต่แม่บอกว่าในกล่องพวกเนี้ย อันนี้นี่ตะกรุดผมอาจจะหาสักองค์หนึ่งแล้วเอาไปห้อยสักอันผมชีวิตเนี้ยผมไม่เคยห้อยพระนะตั้งแต่ตอนเด็กมาพอโตมาเนี่ยไม่เคยห้อยพระสักองค์หนึ่ง
ห้อยขุนแผนไหม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
โอ้ยอย่า
ห้อยขุนแผนไหม
นี่บอกว่าคุณแผน
จะได้ตายไวๆจะได้ตายไวๆจะได้ตายไวๆ
น้องเมียบอกว่าห้อยคุณแผนมันจะตายไป
หัวเขาว่ากระทืบตายหัวเราะหัวเขาว่ากระทืบตายหัวเราะ
นี่ อีกกล่องหนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนนะกล่องนี้ก็เอ้ยอันนี้แปลกทุกคน อันนี้น่าจะเป็นนางกวัก อันนี้แปลกอันนี้แปลกตาอ๋อ พ่อแกแยกหมดเลยกล่องนี้น่าจะเป็นนางกวัก
เขาแยกเขาแยก
ออกจะเป็นพระยืน
ใช่ใช่
พวกนี้จะเป็นพระยืนหมดเลยทุกคนนางกวักอันนี้
เขาแยกเป็นหมวดหมู่ไว้
โอ้
เขาทำไว้หมดแล้ว
เขาแยกเป็นหมวดหมู่ไว้
ไม่รู้
เขาเองเขานั่งแยกนั่งอะไรของเขา
ไม่รู้อะไรนะ
ขอแยกกล่อง
แต่รู้ว่าสวยหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าปลอมไม่ปลอมอะไรยังไงนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แค่เรารื้อมาเพื่อจะดูว่า ของกุของพ่อเนี่ยมีเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นกล่องนี้ อันนี้แกเลี่ยมใส่กล่องแล้วเนี่ยอันนี้ค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างใหม่ก็เดี๋ยวเก็บไป เย็บ อันนี้เหมือนรู้แล้วเพราะพ่อแกเก็บมาพ่ออายุเท่าไหร่นะ
อายุเสีย
62แกเก็บน่าจะเก็บมาเกือบต้องมี 40-50 ปีนะน่าจะมี40-50
คนที่
ปีนะขออนุญาตเดี๋ยวนะขออนุญาตเก็บนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปที่เด็ดนะมันแม่บอกว่ามันมีกล่องทีเด็ดอยู่ก็คือกล่องที่พักแกจะคัดสรรไว้แล้วว่าอันนี้มันค่อนข้างเก่า แล้วก็แกจะคัดไว้เป็นอีกกล่องหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเข้ากูก่อนนะ ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีกินเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพ่อเดี๋ยวไม่มีกินเดี๋ยวค่อยออกมา เราเป็นพ่อค้าใช่ไหม เราก็ต้องอย่าลืม นะครับ อันนี้ก็เป็นเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นรอ9ครับ อันนี้เป็นรอ9กล่องนี้ค่อนข้างจะแกจะใส่มาประมาณนี้
ประตูฝั่งนี้เปิดได้แล้วใช่ไหม
แกจะใส่มาเป็น
แกแล้วนะยาย
อันนี้จะไม่ค่อยเป็นกล่อง
ไม่ มันมีแบงค์ 50แบงค์อะไรในกรอบอะไรนั่นน่ะ
ก็คือแกจะใส่ เป็นเฮ้ยนี่คุด
นั่นปลาชั้นบนแล้วนะ
ที่มันวางทับๆ
ทุกคน
ที่มันอยู่ในกรอบอ่ะ
วิวขอมา
ตะกรุดอันนี้น่าจะเป็นของใหม่เพราะรู้สึกว่า
ที่มันวางคว่ำหน้าอยู่นะดาวออก
เมื่อก่อนตอนที่ผมเข้ามาบ้านแฟนใหม่ๆนะ ก็จะมีคนมาปล่อยนะครับ
โอ้ยาย
จะมีขาประจำ
คนต้มหมูกระทะเอามาให้
คนหมูกระทะสั่งพ่อแกไอออฟอะ
นั่นแหละเอามา
ลูกเขาอะลูกแกแฟนผมนะสั่งหมูกระทะ
ใส่กล่องดีๆเลย นี่ก็ตามหาอยู่นะยาย
สั่งหมูกระทะจนคนขายหมูกระทะเอาพระมาปล่อยให้พ่อทุกคน แกก็จะซื้อหลังๆแม่แกบอกว่าไม่ต้องซื้อแล้ว <laughs> แล้วก็มีใบนี้อันนี้แบงค์50อันนี้ยุคผมยังทันนะทุกคนยุคเรายังทัน แบงค์50ตัวนี้
มันแบงค์พิเศษนะแดงแดงพิเศษ
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหม
เป็นพระที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว50
รอเก้านะไม่ใช่นี่
ปี
รอเก้านะ
อ๋อครบ 50 ปีครบ50 ปีทุกคนอันนี้เป็นบุญตาเลยนะอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็น
แม่เก็บไว้
อันนี้น่าจะแปลกเหรียญบาท มีเหรียญบาททุกคน
ใหญ่ๆอย่างนี้
เหรียญอันนี้ไม่เคยเห็นทุกคน
นี่
โห
เหรียญบาทเหรียญ
อันเนี้ยมีใครเคยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยของค่อยมีสองอัน
เฮ้ยทุกคน 50เคยเห็นปะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
รุ่นเนี้ยรุ่นพิเศษ
เท่าหน้าเลย เท่าหน้าเลยอ่ะ เอ้ยแปลกๆอันนี้ เหรียญ
ไม่ขายดี
รุ่นเนี้ย
อันนี้เหรียญ 20 บาทอันนี้ผมไม่ทันนะยุค
ราคา
เรียกเก็บ
ผมไม่ทันน่าจะเป็นยุคแบบ
เนี่ยรุ่นเนี้ย
ยุคแก่กว่าผมอะต้องมี40 กว่า50อะน่าจะทันอยู่แต่ยุคผมไม่ทันเหรียญนี้เราไม่ทันใช่ไหมเหรียญนี้ไม่เคยเห็น ผมก็จะเห็นแบบทันแบบเป็นบางถ้าเหรียญแบบใหญ่ๆผมจำได้ว่าเหรียญ5ทัน
เนี่ยอันนี้เป็นรูปเนี้ย
อันนี้ไม่ทันอันนี้ไม่ใช่เหรียญเรา
หาดูแล้ว จำไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็น
ค่อยมีสองอัน
พระ น่าจะเป็นพระ
แต่ว่ารุ่นใหม่นะ
อันนี้ไม่ใช่ประเทศเรา
แบบนี้มีไหมเคยเห็นไหม
สแตมป์อันนี้ทันอันนี้ทัน
เก่า
ยุคก็ผมกับออฟได้ทัน แล้วก็มีส่วนมากก็จะเป็นเหรียญนะแล้วก็มีตะกรุด อันนี้ทุกคนรู้ไหมตะกรุดอะไรไม่รู้เลยนะ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับ เปิดกุพ่อ เฮ้ย
สาดแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยอะไรอะสมเด็จวัดระฆัง พอบอกระฆังเราก็นึกว่าประมาณว่า10 ล้านอะ เสียป๋องบอกว่าเคยทำบอกว่าสมเด็จวัดระฆัง10 ล้านไม่รู้หน้าอะไรเดี๋ยวดูละ
อ๋อนี่สแตม
เฮ้ย เหมือนสมเด็จเลยทุกคน น่าจะเป็นรุ่นใหม่น่าจะเป็นถ้ายุคเลยุคลูกชายน่าจะ มีมูลค่าอยู่ แล้วต้น
สแตมป์รุ่นนี้ทันไหม
เฮ้ยทุกคนอันนี้ผมเดี๋ยวผมค่อยไป นี่อะไร อันนี้ไม่น่าจะใช่พระนะอัน
แหวนมันตกลงไป
แหวน
นี้ไข่มุกอันดามันหรือเปล่า
แหวน
ไม่รู้นะอ๋ออันนี้ไม่เอานี้แหวนออฟ
นี่
ไม่ใช่พระอันนี้แหวนออฟ
แหวน
เออ
คนเก็บไว้ให้
นานแล้ว
แต่บนเก็บไว้ให้อันนี้นานเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพระแบบ คือถ้าพระแบบไม่แปลกตาพระเหมือนพระผมไม่ค่อยรู้นะอันนี้เป็นเข็มกลัด หลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับ ก็ยันนะแล้วก็มียันนางขวักเฮ้ย ยันนางขวักเดี๋ยวอาจจะขโมยไปแบบขายของนะ แล้วก็มี พยันตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องละ
ก็เป็นที่ไง
อันนี้ก็กล่องนี้ก็จะมีแปลกแค่เหรียญทุกคนจะมีแปลกแค่เหรียญนะ ถ้าใครสนใจนะใครอยากได้แบบลองมาดูนะเผื่อมีอะไรที่ขายได้องค์ละล้านสองล้านก็เอาทักมาได้นะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับส่วนตัวผมอะไม่รู้เลยนะว่า เพราะอะไรบ้างนะครับแต่จะเปิดดูว่าอะไรแปลกเฮ้ยนี่รอ5ทุกคนอันนี้สวยอะนะอาจจะโดนอันนี้นะ แต่ไม่มีทองให้ใส่ว่ะเดี๋ยวซื้อทองก่อนเดี๋ยวซื้อทองก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้ไปห้อย ตอนนี้ยังไม่มีทองนะทุกคน เจดโดเพชรรัสเซีย เพชรรัสเซียว่ะ ทุกคน น่าจะเป็นฝั่งหลัง น่าจะเป็นเพชรสำเพ็ง ไม่น่าจะใช้
อันนี้แม่เช่ามาเนี่ยอันนี้แม่เช่ามา
ถ้ารัสเซียน่าจะไปนานแล้ว น่าจะเป็นเพชรสำเพ็ง และตรงนี้ก็น่าจะ
ชุอันนี้ของจริงนะ เต่าหลวงปู่หลิวออกจากวัดเลยเนี่ยเช่าจากท่านเลยตอนท่านยังอยู่
เต่าหลวงปู่หลิวมินิ
เต่ามิ
ตัวนี้
เต่าเงินน่ะ
เช่ามา200ปล่อย200,000ใครอยากได้มาเช่าต่อ
ไม่ใช่ เช่า600
ปล่อย200,000ตัว
หาไม่ได้ตอนนี้หาไม่ได้เลย
องค์นี้ปล่อย200,000
บอกเลยว่าหาไม่ได้แล้ว
อันนี้อะไรของลูกสาว
เต่าเงินมันท่านทำมาสองรุ่นเต่าเงินกับเต่าทองแต่กูเอาเต่าเงินมา
แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น
มึงเห็นไหมตอนนั้นกูขายน้ำเต้าหู้กูใส่อันนี้อยู่
อันนี้น่าจะเป็น
เออที่ยายห้อยอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวกูว่ากูจะไปแกะเลี่ยมทอง
ลูกอะไรสักอย่างนะ ลูกอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นลูกอะไรสักอย่างนะ อันนี้
พอได้มามีแต่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เฮ้ย พลอย
โอ้ยอันนี้ใหม่ๆเก่าอันนี้ 10 กว่าปีแล้ว
อันนี้พลอย อันนี้พลอย
ท่านออกจากวัดเลย
อันนี้พลอยไพลินเจนเซ่นเฮ้ไม่ใช่
พวกมันแม่ดูดิ
ไม่ใช่พลอยเนี่ยขนาดแม่ยังไม่รู้เลยนะว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็เป็นกล่องนี้กล่องนี้น่าจะใหม่เหมือนเดิมทุกคนใหม่นะทุกคนอันนี้ของพ่อนะไม่รู้นะอันนี้วัดใหม่เป็นหาอะไร นะ ลองห้าเอาต่อใจโอ้ยเดี๋ยวขโมยแน่นอนครับ ไม่ให้เดี๋ยวขโมยแน่
อันนี้ไม่ได้รอห้าสามไม่รอห้าสาม
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญใหม่หมดเลยทุกคนอันนี้เป็นเหรียญใหม่เอ้ยอันนี้เหมือน
ก็ชอบเลย
คือพระแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะทุกคนเดี๋ยว
ชอบ
พระแบบนี้นะ
ช่วงกูไปใส่กระสร้อยอยู่ช่วง
ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆที่
หลังก็หาไม่เจอ
ต้องขอผู้ชายอย่างเพราะว่า
พ่อเขาให้
ใส่2 บาทสร้อยเส้นใส่2 บาท
<laughs> คือผมไม่ได้อัดหรอกวันเนี้ย <laughs> ผมไม่ได้อัดหรอกวันเนี้ย
ส่วนมากเด็กเด็กก็จะใส่
เนี่ยเหมือนเวลายุคผมตอนเด็กอ่ะเขาจะให้เหรียญพวกเนี้ยเอาให้เด็กใส่นึกออกปะ อันนี้หลวงพ่ออะไรนะ
อันเนี้ย พ่อเคยให้เลใส่แต่เลไม่เอาเขาก็เลยถอดเก็บ ตุนผมทิ่มตาลูกอ้อผมทิ่มตาลูกอ่ะเอาขึ้นด้วย
สาย ตาสั้นไม่รู้อ่ะ
ผม
ผมทิ่มตา
เอาเป็นว่
เห็นเป็นผมเห็นเป็นร
มัน
าหลวงพ่อน่าจะเป็นตอนเด็กๆเราใส่อะไร
อย เมื่อกี้ผมเห็นเป็นรอย
แต่พรุ่งนี้ยาย
อ่ะต่อไปกล่องเหล็กเขาบอกกล่องเหล็กเด็ดทุกคน
ไอฟิวเอาขา ไอฟิวเอาขาขึ้นมาแล้วโซฟาเลเขาเรียกเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
บอกยา
โอ้ โหนี่แบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะสังเกตว่าพ่อแกแบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะโหทุกคน อันนี้ หลวงพ่อทองเป็นคอลเลกชันเลยนะครับเอ้ยผมไม่เคยเลยเพราะผมต้องบอกก่อนแล้วผมไม่ได้เล่นพระนะแล้วก็ไม่รู้เลยว่า
คอลเลกชัน มีอะไรด้วยยาวๆ
อันนี้มาวัดอะไรนะครับแล้วก็ เป็นเซตเนี่ยทำอะไรได้บ้างไม่รู้เลยนะแต่รู้ว่ามันสวยเท่านั้นเองอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อผ่องนะ ทะมะ ทีโลนะครับ ฉลองบุญนะรุ่นฉลองบุญ ตรงนี้ก็เด็ดนะเป็นมองนะเป็นมอง คนนี้ลูกเขาไม่รู้เลยเป็นลูกกับพ่อนะอันนี้เป็นของพ่อแหวนด้วยให้ที่ต้องตามด้วยนะนี่พ่อตาม เราก็ได้พักเราแต่ให้ลูกแม่บอกว่าให้ลูกไปนะต้องบอกว่าผมไม่ได้นี่ต้องเป็นคนที่ไม่ทำหรือเปล่า เราลูกไปเราไม่ทำนะครับอันนี้ก็เป็นไม่แต่ตามคนที่เรานะ ก็ถือว่าเป็นบุญเราเฮ้ยทอง ปลอมเชื่อดิถ้า ทองจริงไปนานแล้วกลมๆมีลมข้างในโอ้โหอันนี้อลังการมาก อันนี้อลังการมากทุกคน ไม่รู้ว่าพระอะไรบ้างนะครับ เฮ้ยอันนี้สวยเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า ขโมยอันนี้ไปห้อยดีกว่าทุกคน หลวงพ่ออะไรอ่ะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นพระปฐมเจดีย์แหละอย่างเงี้ยเหรียญดวงดีใช่ไหมแม่ตุน น่าจะเป็นวัดบ้านเราอย่างเงี้ย คือไม่เห็นมีปู่ลงปู่หลิวอะไรเลยที่เขาเล่นกันนะพ่อ
ไม่เห็นเลย
ทำไมไม่ซื้ออ่ะอันนี้ปู่หลิวก็เล่นกันหลายหมื่นนะ เฮ้ยอันนี้แปลกทุกคนพระปิดตาเคยเห็นไหมครับ ทุกคน พระปิดตาเลยเคยเห็นไหมครับ
เห็น
เล ครับเคยเห็นพระปิดตาไหมครับ รู้จักไหมครับ หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อ มั่ว
หลวงพ่ออะไรครับพระปิดตาอ๋อ
พ่อพระร่วง
คือเคยเห็น
เพราะว่าข้างหลังองค์
ถามว่าเลขเคยเห็นไหมเคยเห็นเมื่อไหร่เมื่อกี้
ให้ใครดู
<laughs> ที่ป๊าให้ดูเมื่อกี้แหละ อันนี้ก็ออกแนวตะกรุดนะทุกคน ตะกรุดน่าจะเป็นวัดบ้านเราแหละ
เนี่ยวัดหลวงพ่อพระร่วงเนี่ยนี่ไง
พระร่วงใช่ใช่หลวงพ่อพระร่วงนะส่วนมากก็เป็นพระใหม่นะแต่สวยอลังการมากกล่องเนี้ย กล่องนี้เป็นพระแบบ มาเป็นเซ็ตกล่องแบบนี้หมดเลยนะเห็นไหมคือ ความรู้สึกผมนะอะไรที่แพงสุดหรือว่าอะไรที่ดีสุดแกจะห้อยคอ ก็ส่วนมากนะนักเลงพระก็จะรู้อะไรที่อยู่ในห้อง อยู่ในคอก็น่าจะรู้อยู่ว่ามีราคา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้ เพราะอะไรไม่รู้นะดูใกล้ๆนะ อันนี้หนึ่ง อันนี้หรือพวกเงินหรือเปล่าเพราะมันสีเงินนะ ไม่รู้จริงๆนะครับแล้วก็มีอันนี้ นะไม่รู้นะ หรือว่าทองหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
นี่วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
นี่นะ ชัดปะ ชัดปะ
ไม่ค่อยชัด
อันนี้อยู่ในคอพ่อนะมีอันนี้โอ้ทุกคนอันนี้แปลกแปลกตาแปลกตา หลวงพ่ออะไรใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะ
มาวางตรงเนี้ย
แล้วก็อันนี้น่าจะใหม่อยู่ด้วย อันนี้อยู่ในคอนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เข็มกัดที่แกติดเสื้ออยู่ประจำนะอันนี้น่าจะเป็นเข็มกัดที่แกติดเสื้ออยู่ประจำเอ้ยนี่แปลกทุกคนรู้สีอันนี้น่าจะเป็นพระร่วงนะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะแล้วก็มี นะครับหลวงปู่หลิวอะไรไม่มีเลยนะก็จะเป็นพระแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะ แล้วก็อันนี้สวยนะอันนี้สีทองเลยทุกคน น่าจะเป็นใหม่อยู่แล้วก็เฮ้ยมีอะไรแปลกๆแบบนั้นทุกคน มีอะไรแปลกๆนะ อันนี้อะไร น่าจะเป็นร5ป่ะ ยืนอย่างเงี้ยร8หรือร5ไม่รู้นะ องค์นี้สวยองค์นี้เก่า หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับแต่เก่าอยู่ แล้วก็มีเป็น
ถือกล้องถือมันนิ่งๆก็ไม่ใช่ถือโยกขึ้นโยกลง
ลูกอมแบบนี้ ลูกอมแบบนี้นะ อันนี้ก็สวย แล้วก็อันนี้เป็นตะกรุดโอ้โหตะกรุด ตัวนี้ใหญ่สุดในบรรดาตะกรุดที่ผมไปดูมาเมื่อกี้เลยนะอันนี้ใหญ่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีพระ อันนี้ก็ใหญ่แต่ข้างหลังแตกไม่รู้ พระอะไรนะทุกคนแล้วก็มีเหรียญด้วยจะเก็บเหรียญไว้ด้วยเหรอ เหรียญทองเหรียญ
นี่ผ้าเหรียญ
นี่อันนี้เขาเรียกเหรียญอะไรนะ
เหรียญสตางค์แดง
สตางค์แดงทุกคน
นี่ไง
นี่สตางค์แดงให้ทุกคนดู
เนี่ยเหรียญสตางค์แดงเนี่ยมีราคาจูเนี่ยแม่หาอยู่ว่ามันไปไหนก็พ่อไม่เก็บเอาไว้
นะซูม นี่ ปะ พอเก็บแม่ไม่รู้อ่ะตอนมันลื้อถึงไม่รู้ทุกคนสตางค์แดงผม
เหรียญสตางค์แดงนี่มีราคานะ
เราไม่ทันซื้อ เราไม่ทันใช้อันนี้เรา
เหรียญสตางค์แดงเนี่ย
ยุคแม่เราได้ยุคแม่
ของแท้
แม่ทันปะ
ไม่ทัน
แม่ก็ไม่ทันต้องเป็นแบบรุ่นแบบยาย
ตอนเนี้ย เนี่ยอะไรราคามีราคาบอกเลยเหรียญสตางค์แดงเนี่ยของแท้ด้วย
รุ่นยายไหมต้องรุ่นยายทันปะ
ใช่รุ่นใหญ่น่าจะ
ก็รุ่นแม่ของแม่อีกทีทุกคนแม่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
80แล้ว
ไม่แม่
55
55ก็ต้องเป็นยุคประมาณ70-80ได้ทันนะคุณยายอะไรประมาณเนี้ย น่าจะทันเลยยุคเราไม่เคยเห็นใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะมันจะเป็นเดี๋ยวไป search ดูในเน็ตก็ได้แต่อันนี้ผมมีรายละเอียด ไม่ขายนะครับถ้าไม่ได้ราคา เดี๋ยว ไม่ขายนะถ้าไม่ได้ราคานะครับ ทุกอย่างมีราคาหมดนะครับ แล้วก็มีอันนี้แกเก็บไว้เป็นแผ่นสแตมป์ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะก็เป็นสแตมป์แบบ ตาไปรษณีย์นะที่ระลึก
โอ้เดี๋ยวน้ำหก
พวกนี้ก็น่าจะทำแบบน่าจะเป็นแบบ
เป็นที่ระลึกช่วงที่ระลึกครบรอบ
ครบที่ระลึกครบรอบอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ก็จะเป็น โอ้ยอันนี้แบบน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่นายกรัฐมนตรีรวมของประเทศไทยถึงคุณยิ่งลักษณ์เลยนะ แล้วก็นี่เป็นสแตมป์พระ โอ้อันนี้สวยทุกคน อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเป็นทองแวบๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นสมบัตินะถึงมันไม่มีมูลค่าแต่ก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจนะเพราะแกสะสมมาประมาณ ต้องมี 40-50 ปีอะพอแกเสียอยู่ประมาณอายุแกประมาณ60กว่า อันนี้ก็จะเป็นสมบัติของพี่เลนะ กล้อง พ่อครับ ตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วพ่อ ขอเอาผ้าไปขาย พ่อ โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยว เรามาเปิดกู่สมบัติพ่อก็สมบัติพ่อก็จะมีประมาณนี้นะก็คือบ้านเราไม่ได้มีแบบฐานะร่ำรวยแต่แกก็เหมือนแกเก็บสะสมของแกไว้เรื่อยๆครับก็คือโดยที่เราไม่รู้เลยนะแม่ก็ไม่รู้นะคุณแม่ก็ไม่รู้ลูกเขาก็ไม่รู้แล้วผมก็ไม่รู้วันนี้ผมเลย วันนี้ว่างอย่างที่บอกอ่ะรื้อบ้านเสร็จจัดบ้านนู่นนี่นั่นบางอย่างเราไม่เคยรู้ก็มาเห็นวันนี้อย่างสมบัติพ่อเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะก็บอกแม่เอามาโชว์หน่อยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วันนี้ผมก็เลยเอากู่สมบัติพ่อมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยคนแก่บางทีในระยะเวลาที่เขามีชีวิตอยู่อ่ะเขาก็จะเก็บสะสมอะไรพวกนี้และสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเขา เขาก็ไม่ได้เอาไปหรอกแต่เขาก็จะบอกตอนที่เขาก่อนจะเสียเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวอันนี้ไว้ให้หลานนะไว้ให้ลูกนะก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะถ้าแกยังอยู่ก็พยายามดูแลแกให้ดีแล้วก็ นะครับซื้อให้แกกินตั้งแต่ตอนนี้นะครับจนถ้าแกเสียไปอย่างเงี้ยแกก็พูดไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายบางครั้งแกอาจจะอยากจะให้แกได้อยู่ใช้ชีวิตแบบสบายๆหลังเกษียณแกก็มาเสียก่อนนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเรามีอะไรให้ติดตามกันแล้วก็ เอ้ยก่อนอื่นอย่าลืมนะกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลืมช่องใหม่โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย